โอชิพลัสซีแบรนด์รังนกแท้ Honda o u b y I ลูกชิ้นหมูโฮเด้งและลูกชิ้นเนื้อวัวโกเด้งพัดลงหาตาริกับมาแล้วระบวนการนักแหล็กอารตเซิลตอนนี้ทุกคนก็ได้ขึ้นมาที่ลานกว้างแหงนี้ ถ้าบอกเลยว่านี่พวกเราเดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วนะท่านใช่นี่ครึ่งทางเราเลยมาแนะนํากันหน่อยดีกว่าว่าทุกกล้าของเราอยู่ที่มุมของใครบ้างทุกกล้าแม่ของผมอยู่ที่แ้านของ KFC ครับต่อมาก็ผมทุกกล้าต้นหอมครับอยู่ที่มุมของไวตตาเมนและสุดท้ายับผมทุกกล้าชีสยืนของเนฟกาแฟเบลนด์แอนด์บลูเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างทุกกล้าท่าน นี่ผ่านไปสองด่านนั้นขอบผมโชคตอนนี้เหมือนาการรอบที่แล้วครับเหมือนกับดวงท่านหมดแล้วนะครับผมนาะาออนี้เฮ้เป็นไรยังมีสามด่านได้เรื่อยๆผมคิดว่าเป็นไงไม่รู้เอฝังนั้นมันย่อเยอยตลอดอ่ะไม่มีหน้าที่อย่างเดียวอ่ะ <c oughs> เฮ้ยมันย่อเยอยไปเราทําได้ก็พอคุณอยู่ตรงนี้อยู่แล้วด่มั่นใจคุณทําได้ว้าวคุณว้าวได้ปลอมมากผมบอกตัวนี้เลยลูกตุ่จ่าปลอมอน่าได้บอกว่าตอนนี้คุณนําคนเดียวเลยห้า อาจจะได้เพิ่มแล้วเผลอๆวันนี้วันนี้คืออยากทันลมมากจากโดยเฉพาะโชวโชว์ปุลกับอมาต์ทเอาหวจริงแผนการของท่านออกยาที่มันท่านได้ผมอยากชนะนัก,นกนเจริงนะท่านโชกุลถ้าให้มันดีกว่าน,นี้ต้องปล่อยนิวเคลียร์ไปด,ดีก็รีบจนะ้าแต่อย่างน้อยก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยทำให้ผู้เล่นเราสามคนน่ะผู้กล้าเราด้วยนะผ่านไปไม่ได้สักคนประหยัดรถประจันบาทได้จงเยอะจริงดีตั้งสวคนตั้งโอคน,อนโอ้โหอ,อะไรล่ะลินจ้าวิ่งสะหูตั้งเชียร์เ <c oughs> ้ยไม่ใช่หมา <c oughs> แม่ก็เมื่อยอยู่นะ <c oughs> โอ้ยแม่ก็พวกในคนเนี่ยมาถึงทั้นกลางแล้วฮะเอ๊ะมันมาถึงขั้นนี้แล้วเหรอ ไื้แล้วดีเลยข้อจะได้นำเสนอด่านรบใหม่ล่าสัตว์ล่าหมดโเลยตลกหละเกินโอ้ยมือหนักอีกแล้วอ่ะท่านนะ่ะมือหนักกับทุกคนเลยเรื่องไงในสมรสัตว์เนี่ยเพิร์ว่าข้ามีด่านใหม่ที่น่าเสนอมาเสนอท่านโชว์คุณเลยโอ้โหโห,หัวฉลาดหลักแหลมได้มาเสนออะไรว่ามา ดอนเอ๊เป็นดอนที่วัดไว้พริบสติป็นดารนะว่าพวกเราเอาเสียงปกติเถอะถ้าเราผู้กล้าถ้าผุ้กล้าไม่มีไว้พริบที่แกงพออาจจะโดนธรณีสุกได้โก็ไป้าวติดอ่าแปลว่าเราต้องไปวัดกับผู้กล้าอย่างเงี้ยเหรอใช่อ่าตายแล้วตัวย้อนับแสดงว่าเดี๋ยวเราเปิดตะกีต้าเป็นดาบผู้ใจของข้าเลยสินะเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ก็หาเรื่องบอกอย่างเดียวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจล้มล้มกอนดิท่านท่านเจ้าคุณน่อยามายาามายาามาไม่ไม่ไม่ผมรอเดี๋ยวเลื่อนนักลบข้ามมันแรงนี่อืี๋ยวข้าแทงให้เมื่อนักลบกระจายเลยอุยนี่ถามจริงเถอะแขกที่เราเชิญเอามาเอามาจากแถวไหนมานี่แสิบเอ็ดโหดเหลือเกินโอ้ เอาเหอะเอาเหอะงั้นอย่ารอชา้าไปลุยกับพวกมันกันเลยในด่านน่าเชิงเขาปราบุริที่ขึ้นชื่อเรื่องการสูบดวงและเป็นที่ตั้งของด่านเต่ายิ่ชุมฝุมปัตตภ,ภ,ภ,ภีเฮ้มาเกมมันมาแล้วเฮ้เฮ้เฮัลโหลเ้ นี่คือด่านใหม่ที่เจ้าโชกุนวินดจีได้ทำการสร้างมาครับด่านนี้มีชื่อด่านว่าเป้ายิ่งชุบุบปัตพีข่าบอกเลยว่ามันโหดร้ายจริงๆทำไมถึงหญิงพยองแต่ละเพลงมันร้องโคตรเก่าจิบาปยผู้กล้าเนี่ยจะต้องอยู่บนหุบเขาจำลองตรงนี้เพื่อแข่งขันเป่ายิ่งชุบกับเสนาหรืออำมมั์ถ้าหาเสมอในรอบแรก ชนะตั้งแต่รอบสองจะได้รถประจันบาลไปแต่ถ้าหากแพ้อาจจะโดนปัตภีซูลงไปข้างล่างและจะไม่ได้อะไรเลยขึ้น <c oughs> แต่จะเสมอก่อนนะครับหากชนะในครั้งแรกก็จะรับโบนัสเพิ่มไปเลยจากท่านนายพลของเราหนึ่งมืนมเราจะส่งกันไปทีละคนดีกว่าอ้าวคุณแมนขึ้นมาคุณแมน โอ้โหเฮ้ยเอฟเฟกต์ท่านเสนายิ่งใหญ่เหมือนกันนะท่นเก้าตรงใครมาเ่อเเจ้าของดาดไปลองก่อนเฮ้ยข้าไม่รู้มันต้องเล่นยังไงเฮ้ยแต่ที่เราอยู่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่นั่นแหละพักไปก่อนเลยเอาปีนขึ้นไปอ่าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามจะต้องออกลีลาออกลีลาท่าทางให้มันระเบิดกันไปเลยอ่ะเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมเอ้าออกกีฬายิงจู๊บฮาโอ้พานระีตูกโรยตไปโอ้ข้าดีตัวก เซนาสุดยอดยอดเยี่ยมเดินขั้นหอมขึ้นมาเฮอยแล้วไงล่ะเฮ้ยกิ่นไม่รู้นะม่รู้แตกเออได้กาแฟเืออ่าอท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าซุปเปอร์เซเว่นที่มันดึองออกมานั้นดีแล้วที่ินที่ฝั่งของท่านโชกุนนั้นไม่เงียบกดขนาดนั้น <laughs> ดีแล้วไม่ได้เงียบกดขเขาซุปเปอร์เซเว่น

ผมแต่ไม่รู้จักเพราะว่าพิชชาค่าหมายเลขเก้าเลยโอ้ยไม่รู้จักผมรู้จักพิชชาค่าหมายเลขสิบหกอยู่เออรู้จักพิชชาคสิบหกไทยอ่ะอาจจะโยนตังค์ให้ท่านหนึ่งหมื่นบาทผมใช้หยอะเลยแค่ค่าคอมไว้ชุดแบบไม่มองกล้องแล้วกันคุณจะหันหลังให้อย่างนี้เด็กตัวเด็กตัวเอ้าคุณชิดขึ้นมาเห็นปะเอาเนี่ยเลย เดือดแล้วเหรอหตอนนี้คาบอกเลยว่าท่า,าอาบุญชีดได้อีกไม่ว่าจะเป็นเสมอถ้าเสมอเนี่ยได้แค่เราจะเป็นปรรจันบานาชนะในครั้งแรกนี่เลยได้อีกหมื่นหนึ่งบวกกับรถอีกหนึ่งคันกลายเป็นตอนนี้หกห้าสี่ท่านจะนำนะเตรียมตัวให้ดิร้อนเลยจากเราด้วยร้อนเอาสวัสดีคุณยานีกาดีแม,ม่ท <c oughs> ่านทุกท่านนี่นี่เสนาบดีไอ้ศึกฮะ เอาเออมัดผมด้วยหน่อยแหมมัดมัดไปมัดมานี่เหมือนแอทเทอซอรดเหมือนกันนะเรานี่ยไอ้แก่พร้อมไเหมือนนี่แก่อมแอร์ดิพร้อมแล้วอ้าวลีลาออกมาลีลาออกมาเออเออเออโอเคโอเคเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวถ้าเป่าถ้าเป่าถ้าเป่ายิงถ้าเป่าอีกจบเนอะเท่าไหร่ มอครับท่านชีตไม่สามารถได้รับเงินเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นแต่ท่านยังสามารถรับรถได้อีกหนึ่งขั้นเตรียมตัวให้ดีฉันละเกียร์เด็กเซนดีอย่างแกงจืดพร้อมแล้วพร้อมเอาหนึ่งเอาออกเอามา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 เออเอาเป่าเอาเป่ายิงชุบเฮ้ย ระวังกระดาษใกล้อ้าวเรียบร้อยอ้าวแลชนะโอ้ยเป็นนาท่านเก่งจริงอันนี้ข้าขอข้าระว่างเลยทีเดียวเป็นไงบอกแล้วสุดยอดงานนี้เดี๋ยวแนกะลีไะเฮ้ยแบงค์เฮ้ยตีไม่ได้ชนี้โควิดเอารอ ไป่ถไป,<ะ>ไปถือข้าจะถือค่าจะฉีด<ป>แอดแอด,แ,ดแอดสแก้แมาแล้วสองเข็มก็คือฮ่ฮ่ผลงานภาภูมิใจข้าต้องรีบกลับไปรายงานเจ้าศกุนไปไปสรุปเป็นนายเปรย์นข้าบอกเลยว่าผลงานดูจะไม่ค่อยน่าดีใจสักเท่าไหร่จากสามท่านที่เป็นผู้กล้ามีผู้ชนะเพียงแค่ท่านเดียวนั่นคือท่านผู้กล้าต้นหอมได้รถบระจุบาบีหนึ่งคันเป็นห้าคันเสมอกับผู้กล้าชีดส่วนผู้กล้าแมนยังสะสมได้อยู่เพียงแค่สี่คันเท่านั้น เป็นเรื่องที่ลำบากใจนะลำบากใจมากอแต่ไม่เป็นไรยังมีอีก2ด่านที่ได้สะสมกันแต่เราไปสะสมเงนนินให้กับคนตกรอบดีกว่าตรงนี้นะครับผมดารุมะลุกล้มคว่ำจัดคุณโดยเมืองไทยประกันชีวิตนะฮะกติกาแล้วผมมีทั้งหมดทีกตองเป็นป้ายครับผมมีดารุมะลุกดารุมะล้มอย่างละห้านะฮะและก็ดารุมะคว่ำอยู่สใบนะครับ เลื่อได้เรื่อยๆครับผมโดยจะเริ่มที่5,000บาทนะฮะเปิดเจอดารุมะลุกก็บวกเพิ่มไป5,000บาทนะครับผมเจอดารุมะล้มก,ก็หักไป5,000นะครับแต่ถ้าเปิดเจอดารุมะคว่ำนะฮะหยุดทันทีนะครับเจอดารุมะลุกครบ5ใบก่อนนะฮะก็จบรอบเลยนะฮะ uh. หลังจบรอบนี้ปุ๊บได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น ถ้าเป็นยอดติดลบเนี่ยก็จะไม่มีเงินสะสมให้กับคนจกรอบนะครับผมสูงสุดในรอบนี้คือสามหมื่นตอนนี้ตั้งต้นให้แน่นอนห้าพันบาทดูดิวว่าจะเท่าไหร่เปิดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอคว่ำนะครับใบแรกนะเอาฟังได้ดิเอามังอนคู่แล้วก่อนจะเปิดเนี่ยเราจะพูดพวกดาตาลูมักพบลงมักเปิดเลยสองเราต้องการอะรูลุกดาลูมะ ล้มเจออันล้มหักล้มอันทนี้ไม่มีเงินสะสมอยู่นะครับผมเอาไบปลาใมบูบ้านละลิลละลิลหนึ่งดาวดาวดาวโลมาปุ๊บจบเลยจบเลยเอ้าผมผมให้คุณชีตหนึ่งใบอ่ะอ่ะชีตหนึ่งใบถ้าได้บวกก็บวกไปห้าพันเลยเมืองไทย เรียกเมืองไทยเองไม่น่าได้เมืไทยเรื่องเมืองไทยถ้าเริ่มเมืองไทยข้าจะยกป้ายจากเสานี้ไปฟาดหัวท่านเอาเรียกได้หรอไม่ได้เอาดาวนี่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 เอาดาวรูมะดารูมะเอาโอ้ค้าให้พันหนึ่งแล้วกันก็ยังไม่มีผสมนะครับถ้าค่าให้พันหนึ่งแล้วกัน คนตกรอบวันนี้ก็เอาไปแบ่งกันนะครับผมหนึ่งพันบาทใรกี่าไหนีนีกเนเ่นล้ทีมาม่าก็เป็นเป็นลงลมนะฮะแล้วตะกีนลุกลมโอ้โหแคเรียแคเรียอ๋เนี่ไยูนียูนีไมโดลุกลนอยนี้เอโกลาลุอืห เปรียบกดภูเขาทองครับโอ้โ,โห,โหโลูกชิ้นหมูโฮเด้งลูกลูกไล่นิบลูบก,กและการยี่ยมก็ต้องเป็นความความหนึ่งพันบาทแบ่งกันนะครับช่วงหน้า,าทุกล้าจะสามารถสะสมไปได้อีกอกีกค่คันในในคลับแลกคาโซ